ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ฉันเป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพ400 กิโล สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต แม้โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อขุนราม ชามสังคโลกนั้นก็พอมี พิพิธภัณฑ์ของเก่านานปี ประเพณีงานลอยกระทง เป่าเทียนเล่นไฟ พุตะไลใครเห็นก็
เข้าสู่รายการมาพบกับเชฟใหญ่จากโอซาก้า วันนี้เชฟใหญ่ยาสึทำ พิซซ่าญี่ปุ่นข้าวพุทสุโขทัยฟิวชั่นกับญี่ปุ่นกับไทยนะครับเย้ จริงๆแล้วคาชิมิยากิก็คือต้นชัยกะตะแต่ว่าวันนี้ผมได้ศึกษาว่านึ่งก็ น่าจะทำได้นะครับ ทนลองดูว่าไม่ต้องใช้น้ำมันมันเป็นโอโคโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่นแบบนึ่ง อันนี้น่าจะ คนญี่ปุ่นน่าจะไม่เคยทำนะ
มาทำอะไรของป้าเนี่ย
มันรู้สึกว่า
มันมีเตาเข้าเปิ๊บป้าเนี่ยพังหมดละมั้ง
อย่าไม่พัง
โอ
เดี๋ยวทำ
้
โอ้ยให้กินอร่อย
อ๋อ
มันเป็นรู้จักพิซซ่าญี่ปุ่นไหมครับ
รู้แต่ยังไม่เคยกิน
พิซซ่า ยังไม่เคยกินใช่ไหมครับ
ถ้าจะล้ำดีบ่
ล้ำ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ
โอ้
ข้าวปุ๊บ
ข้าวเปิ๊บพิซซ่าญี่ปุ่นโอ
ญี่ปุ่นอันนี้เมนูใหม่
้
ลองชิมไหมครับว่าอร่อย
ลองชิมดู
โอเคครับ
ลองชิมก่อน
ลองชิมดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่าถ้าไม่อร่อยก็บอกนะครับ <laughs> พูดตรงๆนะครับ
ลำเต้ๆลำเต้ๆพิซซ่าเขาเปิ๊บ
ลำเต้ๆนะ พิซซ่าครับปุ๊บ
โอ้
พิซซ่าครับปุ๊บ สวัสดีตอนเช้า ผู้ชมทุกท่าน ฝรั่งป๊อกป๊อกวันนี้วันที่2นะครับวันนี้เห็นไหมเป็นไงผม วันนี้ผมเป็นกำนันนะครับ พระเสงี่ยมนะครับ วันนี้ ไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ
วันนี้นะ
ดีตอนเช้าครับ
เราจะมีหนึ่ง
อุ้ย สวยวะ
เราจะไปเที่ยว
ครับ
ไปชมอ่างน้ำบรรยากาศอ่างน้ำไปถ่ายรูป
โอ้ย ไปดีกว่า โอ้โหอะไรเนี่ยป้าเสงี่ยมอยู่ไหนอะ
อ๋อนี่อ่าง
ผมไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเลยมีแต่หมอกเนี่ย
เดี๋ยว
อ่างเก็บน้ำห้วยสวง
โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย เห็นไหมครับ
อ๋อ
หมอกเต็มไปหมดนะครับ สวยมาก
อากาศบริสุทธิ์ เนี่ยอ่างเก็บน้ำนะมัน
บริสุทธิ์ เอาไปดูดีดูฝั่งนู้นดีกว่าสวย
ไป
สุดฟากฟ้า สุดและหาไกลสุดฟ้ากว้างฉันตามนางมางจิต คิดยิ่งเศร้ามอง มองจันทรา ในนภางามเหมือนหน้าน้อง
พี่จ้านะชีวิตปีนี้ดีนะ
เนี่ยชีวิตคนชนบท
ครับ
อยู่กับธรรมชาติแจ้งมากับอากาศสดชื่น
ครับ
เย็นมาก็สบายสบาย
อันนี้อะไรอ่ะนี่ตกปลากันจับปลากันใช่ไหมครับ
จับปลา
เว้
ทุกอย่างอาหารการกินธรรมชาติทุกอย่าง
สุดฟากฟ้า สุดและหาไกลสุดฟ้ามน แสงเดือนดนคล้อยเคลื่อนเหมือนม่านสวรรค์ คอยดวงใจ ร้างไปฉันใจสั่น ทุกคืนวัน
พ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังไงก็ ถึงเช้าเร็วหน่อยก็ดีนะครับมีสุภาษิตญี่ปุ่น เป็นถึงเช้าเร็วก็คือได้ เหรียญ3ใบ มันเป็นแบบ ถ้าถึงเช้าก็คือมีอะไรเจอเยอะแยะแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกมันเป็นอารมณ์ก็ดีขึ้นสบายขึ้น จำไว้นะครับผู้ชมทุกท่าน บางทีก็ถึงสายก็ดีแต่ว่าถึงเร็วก็ดีกว่าเยอะนะครับ สบายมากนะครับ
ปตท.พลังที่ยั่งยืน